เหมือนวันนี้มีคนขับรถกอล์ฟขึ้นรถกอล์ฟ จอดอยู่นะพอไปขึ้นรถกอล์ฟก็ว่าพอขึ้นปุ๊บรถกอล์ฟมันพุ่งเลย
สิงห์เหรอครับเนี่ย
อันนี้ไปชนรถมอเตอร์ไซค์ของโยมชูศรีอ่ะ
ครับขอให้ชอบผมด้วย
เฟรมนี่แตกเลย
แล้ว
รถกอล์ฟก็ไปเสียบคาอยู่บนนู่นอยู่บน
รถกอล์ฟก็พังเลยครับ
ก็ถือว่าพังอยู่ เฟรมหน้าแตก เห็นไหมว่า ต่อให้ตัวเองผิดมันไม่มีใครหรอกที่ยอมรับตรงๆว่าผมผิดไปแล้วผมไม่ระมัดระวัง มันไม่มีความอาจหาญที่จะกล้ารับความจริงได้หรอก ผมขึ้นไปนั่งแล้วมันพุ่งไปเลยว่า
<laughs> ไม่มีเหตุผล
มันเป็นไปได้ไหม
ไม่มีทาง
ครูบาดลว่ายังไงรู้ไหม คิดว่า มันหลอกไอ้ทงเทงเหรอ หมดคำจะพูดเหมือนกันได้แต่ขำไอ้ทงเทงลูกแม่ชีจันไงเด็กน้อย
<laughs>
ซึ่งความเป็นจริงเนี่ย ก็เหตุมันเกิดไปแล้วทำไมไม่ยอมรับล่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาเปิดสวิตช์อยู่
ครับ
ผมขึ้นไปผมก็ลองไปเหยียบคันเร่งดูมันก็เลยพุ่งไปเลยถ้าพูดตรงๆอย่างนี้เนี่ยมันอาจหาญนะ
ครับผมไม่รู้ ใช่
นี่ไปแก้ตัวปกปิดให้ตัวเองผิดน้อยที่สุดเห็นไหมขอผ่อนโทษไงพยายามปกปิดทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองผิดน้อยที่สุด เนี่ยคือกิเลสเป็นอย่างนั้นคนเรานะ
ใช่
มันจะพยายามแก้ตัวเสมอ
ครับ
เพราะมันมีตัวไม่มีใครที่จะอาจหาญกล้าพูดความจริงได้บุคคลที่ซื่อตรงต่อธรรมเท่านั้น บุคคลที่ซื่อตรงต่อความจริงเท่านั้น ถึงจะยอมพูดความจริงความจริงในที่นี้ไม่ใช่ความถูกต้อง ไม่ใช่ความผิดไม่ใช่ความถูกไม่ใช่ความดีไม่ใช่ความชั่วความจริงนี่คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นณขณะนั้นเหตุการณ์หรือเรียกว่ากรรมกรรมของเรานั่นแหละคือความจริงที่ปรากฏขึ้นเมื่อเราทำผิดพลาดไปแล้ว เราก็ต้องรับผลกรรมรับความผิดพลาดยอมรับได้แต่ส่วนใหญ่โกหกต่อเห็นไหมโกหกเพราะหวังว่าตัวเองรอด
ให้พ้นความผิด
ให้พ้นความผิด นั่นมันไม่มีธรรม